สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เช้าวันที่ 22 มกราคม 2566 นะครับท่านผู้ชมพี่น้อง ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้นะครับท่านผู้ชมครับ ร่ำรวยเงินทองเด้อครับ มื้อนี้ครับผม ตรุษจีนเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้กะทีมงานช่างเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้จะได้มาขุดหลุมตีแปนให้บ่าวเฒ่าแล้วครับพี่น้อง กับจะพามารับชมต่องวดเนาะครับเนาะ ช่างคมครับ กับเอฟซีถามเขามาหลายเนาะครับ ว่าช่างคมงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 เพิ่นได้มาหรือยังนะครับพี่น้องนะครับเนาะ ตอนนี้ทีมงานช่างเพิ่นกะมาแล้ว เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นจะมาขุดหลุมตีแปนตีผังครับพี่น้อง เพราะว่าวันที่ 26 มกรา 2566 ก็จะยกเสาเอกเสาโทเป็นมื้อฤกษ์ดีเนาะครับ โอ้ ผมบ่ได้ปิดไอ้เอาเนี่ยมานี่เนาะ ช่างคม บ่เป็นหยัง อ๋อ มันค่านี่อยู่ มันบ่ถึงข้างใน เอานี่ครับ สวัสดีครับ ช่างคม
ครับ สวัสดี
ครับ สวัสดีครับผมนะครับเนาะ กับทีมงานช่างเพิ่นกับมาแล้ว กันนี่แหละครับ บริเวณเนาะครับผม บริเวณที่จะก่อสร้างครับ พ่อช่างคมเพิ่นก็นัดบ่าวเฒ่ามื้อนี้ครับ ว่าเพิ่นจะมาขุดหลุมนะครับเนาะ ตีแปนนี่ครับ บริเวณนี่ครับผม จังไปคุยกับพ่อช่างคมนำกันนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าบ้านเฮาครับ ตอนเช้าๆ อากาศเย็นพี่น้อง สายมากก็เริ่มมีแดดก็ฮ้อนแน่อยู่นะครับ ผม เอาครับ มาฟังต่องวดนำกันครับ
ครับผม
จังไดพ่องวดนี้ได้แล้วมันบ่
ได้แล้วครับ งวดนี้เลขบนจะปล่อยแต่ตัววิ่งไปก่อน
บนปล่อยแต่ตัววิ่งไปก่อนนะครับเนาะ
ล่างจะปล่อยเต็มชุด
จับคู่ให้เลย
ครับ
งวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ หลักเก้าไหม โอ้
ครับ
ก็ถือว่าวิ่งบน เพราะวิ่งเพิ่นให้วิ่งกับวิ่งแม่นเด้
ค่ะ แม่น
ช่างคม
เลขวิ่ง
เนาะครับ
แม่น
บ่เคยหลุดหรอกครับ
บ่หลุดเนาะช่างคม ครับผม อ๋อครับ
ไปผิดตัวประกบ เอฟซีก็บ่ว่าหยังดอก
บ่ว่าครับ บ่ว่า
จ้ะพ่อ
เพิ่นว่า
คอมเมนต์มาหลายอยู่
เพิ่นว่าก็เข้ามาหลายงวดเนาะ
ครับ
ก็มีบ้างก็ต้องหลุดแหละครับผม
ครับ ก็เอฟซีสู้ ช่างก็สิสู้
ช่างก็สิสู้
ครับ ปล่อยให้ทุกงวด
ปล่อยทุกงวดเนาะครับ พ่อช่าง
จนกลัวว่าเอฟซีเบื่อ
เบื่อ
บอกตรงๆ เลย
จึงจะเลิกปล่อยเนาะครับ
บัดนี้ปล่อยล่างให้พร้อม
ปล่อยล่างให้พร้อม
ครับ งวดมื้อนึงเขาถือว่าเขาได้เลขล่าง
แม่นบ่พ่อ
ค่ะ
แต่ผมตัด 7 ถิ่มซื่อ
เพราะว่าพ่อให้ 8 มา
ครับ
โอ้ พ่อช่างเพิ่นให้ 8 มา
แต่ว่างวดนี้จะมีทั้งบนทั้งล่าง
งวดที่แล้วนี่ได้ตัวใดล่างพ่อคม
ครับ ผมได้ 7447 แหละ
โอ้
ผมก็ได้กู้ทุนคืนได้ลอตเตอรี่สองใบ
<laughs> ก็ยังไคเนาะเพราะว่างวดที่แล้วนี่
ค่ะ
ถามพ่อคมเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าชุดล่างนี่ เพิ่นให้แต่นี่ไป เพิ่นบ่ได้จับให้
ค่ะ
เนาะพ่อคม
ครับ
เอางวดนี้
งวดนี้จับล่างให้เลย
จับล่างให้ก่อนเลย
ครับผม
เอาล่างไปก่อน
ครับ ไอ้เลขบนปล่อยวันจันทร์ครับ
เลขบนปล่อยวันจันทร์เนาะ
ครับ
วันจันทร์ก็คือมื้ออื่นนี่ต้นจันทร์
ครับ มื้ออื่น
ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเฮามีโอกาสพ้อเพิ่นอยู่แล้ว ก็จังเอา จังถามพ่อเพิ่นให้
แม่น
FC
เพราะว่าพ่อจะมาทำงานอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไปเอาหม่องเดียวกันก็คือได้เบิด
ได้มาสู่คน
ค่ะ
ได้พร้อมกัน พ่อเพิ่นว่าพร้อมกันก็ได้หมด ก็บ่เป็นหยัง
เพราะว่า
นะครับเนาะ
แอดอยู่บ้านนี่หมดเด้
แอดมินมีแต่อยู่บ้าน บ้านเดียวกันหมดครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ปล่อยมื้อเดียวกันเบิด
แอดมินแต่ละช่องก็อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับหมู่บ้านเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เอา เดี๋ยวให้พ่อช่างมันเขียนให้นะครับ
ผม
จังบ่ได้เสียเวลารอ ครับ หวยช่างคม
ช่างคม
แต่ว่าแต่เก่าผมเขียนใส่แต่ถุงปูนกับลัง
เดี๋ยวพอดีนี่ขึ้น
คืนนี้
ขึ้นมันเสาพอดีล่ะ จะมีถุงปูนเขียนพ่อ ค่ะ ตอนนี้ถุงปูนยังไม่ได้แกะอยู่ค่ะ
อันนี้อาจารย์ว่าเขียนใส่นี่แหละครับ มันต้องเขียนใส่ถุงปูน จังของแท้
ของแท้ ของพ่อช่างต้อง
ครับ ต้อง
ถุงปูนหรือว่ากะลัง
กะลัง
ค่ะ
กองกระเบียนของแท้ครับ
ครับ
ค่ะ
ให้บนนี่ให้วิ่งก่อนมาครับพ่อคม
ครับผม
พ่อช่างเพิ่นให้วิ่ง วิ่งบน 8 กับ 9
ครับผม
โอ้ เพิ่นเด่น 8
และเลขล่างนี่ปล่อยเต็มชุดเลยครับ
ครับผม
วิ่ง 8 กับ 9 นี่เด่น 8 บ่พ่อ
ครับผม
โอ้ ค่ะ แย้มๆ มาแล้วก็คือ 8 เนาะค่ะ แต่ว่าล่างนี่ปล่อยหมดเลยแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับผม
จ้ะ
วิ่งล่าง 0 กับ 1
0 กับ 1 นะคะ
ครับ
อันนี้เจ้าไปเสี่ยงเมื่อคืนฝันว่าได้กินเหล้า
ฝันดี
โอ้
โอ้ จังไหนก็ครับ เสี่ยงเลขไอ้พ่อช่างคมนี่บ่ โอ้
ฝันว่าได้กินเหล้าไหม
ฝันว่าได้กินเหล้า
เออ เศร้ากินมาหลายปีแล้วไหม
โอ้ เศร้ากินมาหลายปีแล้วครับ เพิ่นเสี่ยงเลขช่างคมนี่ครับ ทีมงานช่างครับ เพิ่นว่าฝันดี
ค่ะ
เน้นเลยครับ
เน้นเลยเนาะค่ะ
เน้นเลย
0515
0515 ค่ะ โอ้ ครับ วันที่นั่นนะครับ พ่อช่างคมเขียนไปครับ
โอ้ ครับ บัดนี้ผมแยกบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ค่ะ โอ้
แยกให้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ค่ะ
ครับผม
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ส่วนมากมันจะเป็นบนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ผมจะเลยแยก
ครับ
กันเมืองคักแล้วแม่นบ่พ่อ
ครับ กันเมืองคักแล้วเบิดปี ปีกายเบิดปี
ปีกายเบิดปี
ครับ เขาล่างงวดเดียว
เขาล่างงวดเดียว
ครับ เขา 15 ล่าง
เขา 15 ล่าง
มานี่ผมก็เลยแยกเลยบัด
ครับ
ล่างนี่ก็เขาดีคือกันครับ
ครับ
ค่ะ
ล่างนี่ก็เขาดี
ครับ ตามที่ผมเห็นมา 5-6 ปีมานี่
ครับ
บ่เคยหลุดเลขวิ่งคือกันบ่เคยหลุด
ครับ
บ่เข้าหน้ากับเข้าหลัง
เลขวิ่ง
ครับล่างกับเข้าดีคือกัน
ครับ
แต่พอสร้างมักส่วนตัวก็มักตัวนี้แหละครับนี่
ครับ
ค่ะ
มัก05นี่
หนัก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 คือ05เลย
ครับ มักส่วนตัวนะครับ
มักน้ำอยู่มักน้ำพอช่างอยู่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ05เมื่อวานไปเห็นลอตเตอรี่ ก็ว่าจะกำลังว่าจะเอาแหละครับเมื่อวานเนี่ยลอตเตอรี่ก็ได้05 50เนี่ยมัก
โทรสั่งจองแล้วผม
สั่งจองแล้วมั้งครับ
ครับ
50นี่ครับ
กับตัวกับ8ตัวครับ
ค่ะ
อันนี้กับ4คู่คือกัน
ครับบนกับ4คู่กัน
ครับกับตัวกับ8
ครับตัวกับ8ให้กัน
ครับ
ครับผม
ถ้ามักตัวนี้ก็จังกัน
ครับ
เลือกจัดก็ได้ครับ มันเทียบมันก็บ่เข้าตัวที่ผมเน้นให้นะ
ครับโอ้
เทียบก็ไปเข้าตัวข้างหลังอย่างนี้
ครับ
ผมก็สันนิษฐานให้ก็บ่ได้คือกัน
ค่ะในทางของพอสร้างกับบ่หลายตัวเนาะค่ะเนาะ
เนาะให้ล่างเอาก่อนน้ำพอคมเนาะ
ครับผม
ของประชังคมครับวิ่งล่าง0กับ1
ครับ
เด่นที่0เนาะบคม
ครับ
เด่นที่0ครับ05 04 15 14พอคมบอกแล้วครับว่าตัวที่ชอบตัวที่หนักคือ05 05 50
ครับ
1551นี่กระเด็นล่องกลับตัวไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่ครับผมกลับตัวไว้ด้วย
สำหรับแนวทางเลขบนคือรอวันจันทร์เนาะค่ะ
วันจันทร์ก็พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้กับแอดมินก็จะหลายช่องก็จะนะครับคือว่าพร้อมกันถ้าไปก็ได้หมด
ได้หมด
ได้หมด
เพราะว่านัดกันวันจันทร์
วันจันทร์
ค่ะ
นะครับเนาะวิ่งบนวิ่ง8กับ
ครับ
9ครับท่านผู้ชมนี่ครับวิ่ง8กับ9เน้นที่8รอจับคู่พรุ่งนี้
ครับผม
นะครับผม
ปล่อยแน่นอน
ปล่อยแน่นอนปล่อยคือเก่า
เนาะค่ะพ่อ
ไม่มีกัก
FC จะสู่บอเนาะครับพ่อคม
ว่าถ้าปล่อยไปแล้วผมกลัวมันไปโดนมันดังแห้งคืองวดเมื่อกี้
ครับแมน
มันก็เลยการเป็นค่าการซื้อและจับจองลอตเตอรี่ยาก
ครับ
ค่ะพ่อ
จังมางวดเมื่อกี้นี่
ครับ
หวยแต่ละทางกับมาตรงกับหวยช่างคมเด้
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าดังแห้งงวดที่แล้ว
หันดังแห้ง
ครับ
แห้งครับของผมตกไต้หวันไต้หวันบ่รับ
ค่ะ
ประเทศนอกบ่รับปาดปานนั้นว่าผมว่า
แต่ว่าก็ยังมาหลักของพอช่างคมอยู่เนาะ
ครับ
หลัก9
ครับผม
ครับหวยช่างคมบ่หลายคู่บ่หลายชุด
ครับ
เนาะครับแค่4คู่ครับแต่ว่างวดนี้ให้เลยบนเป็นบน
ล่างเป็นล่าง
ล่างเป็นล่างนี่ครับ
ครับผม
เน้นตรงๆแต่ว่าช่างคมว่าให้กลับตัวไว้ด้วย
ครับผม
เพราะว่ามันออกตัวกลับก็มาหลายงวดเนาะช่างคม
ครับลังเทียก็ออกตัวกลับ
ลังเทียก็ออกตัวกลับคือว่าให้เน้นตรงกลับตัวด้วยนะครับผมเอาครับพอช่างคมถือทางนี้ผมนะครับจะได้เอามาเปียพอช่างคมนี่ครับผม
ค่ะ
ครับพ่อช่างคมพ่อหาหนึ่งนะพ่อนี่ครับนะครับแคปหน้าจอเอาครับ ท่านผู้ชมพี่น้องนี่ครับ บนวิ่ง 8 กับ 9 นะครับเนาะ พ่อช่างคมจะจับคู่ให้ว่าวันจันทร์ก็คือพรุ่งนี้แหละครับผมเน้นที่
ครับ
8 ครับ วิ่งครับ ล่างวิ่ง 0 กับ 1 เน้นที่ 0 ครับ 05 04 15 14 เน้นครับ ตัวช่างคมเน้นหนักคือ 05 50 15 51 คือเด่นร่องครับ กันคือ 04 กับ 14 เนาะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
เอามานี่
จริงมันก็จะมาคู่นี่แหละครับนี่
ครับ
โอ้ 05 กับ 04 เนาะค่ะ
ครับ
ส่วนมากมันบ่ค่อยย่าง ผมก็เลย ว่าบ่ค่อยย่างนะ
04 นี่บ่ครับ
ค่ะ
03 นี่เป็นไปได้บ่พ่อช่างคม
เป็นไปได้เบิดล่ะครับ
03 ก็เป็นไปได้หมดเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่แน่ๆ คือเด่น 0
ครับผม
ค่ะ 0 ต้องมาเนาะค่ะพ่อ
ต้องมา
ครับ
ค่ะ
เอาครับ นะครับเนาะ ขอบคุณพ่อช่างคมนะครับเนาะพ่อ
ค่ะ
ครับ
เอา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ นี่แหละครับผม บรรยากาศทีมงานนะครับเนาะ ทีมงานช่างเพิ่นครับ นี่ครับผม มื้อนี้กำลังจะมาขุดหลุม ขุดหลุมวางแปนบ่พ่อคม
ครับ
ขุดหลุมวางแปนนะครับ บริเวณก็บ่กว้างเนาะครับ แคบอยู่พี่น้อง บริเวณบ่ใหญ่เนาะครับเนาะ ก็จะยกวันที่ 26 มกราคม 2566 ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวเฒ่าก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ